ช่องเจ็ดสีร่วมกับ Regency บรันดีไทย เสนอ Sport Tips
ในการแข่งขันประเภทคู่นะครับเราเป็นฝ่ายเสิร์ฟแล้วก็เสิร์ฟออกไป ปรากฏว่าลูกที่เราเสิร์ฟนั้นไปชน partner ของเราเองนะครับเราเสียแต้มนี้ทันที หรือว่าเสียเฉพาะลูกเสิร์ฟลูกแรกได้เสิร์ฟลูกที่สอง
ตามกฎกติกาของสหพันธ์เทนนิสนานาชาติ ในระหว่างแข่งขัน ถ้าเราเสิร์ฟลูกแรกไปโดนตัว partner ของเราเอง ซึ่งยืนอยู่ที่หน้าเน็ต ยังไม่ถือว่าเป็นการเสียแต้มนั่นครับ เพียงแค่เสิร์ฟลูกแรกเสียเท่านั้น เพราะฉะนั้นเรายังมีโอกาสเสิร์ฟลูกสองใหม่ เพื่อเล่นแต้มนั้นต่อไปทันทีครับ
สนับสนุนโดย Regency บรันดีไทย